ใช่หรอ สวัสดีครับวันนี้พบกับแพทนะครับช่องนักล่าขุมทรัพย์วันนี้ผมมีภารกิจนะครับมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปจะไปตามหาอะไรวะ ใบพัดเรือนะครับของเสี่ยยูนะครับเสี่ยยูแปดริ้ว ไปพอดีเขาจะมีแมตช์ไปแข่งฝึกซ้อมเมื่อคืนใบพัดเรือขาดแล้วก็หายไปแต่คราวนี้ผมจากที่ดู แล้วก็จากฟังจากรายละเอียดเนี่ย พื้นที่ค่อนข้างจะมีความ ยากพอสมควร มีขี้เลนหนาประมาณหัวเข่านะครับเลนหนาประมาณหัวเข่าแล้วก็ระยะทาง จุดที่ขาดเนี่ยคร่าวๆพอได้อยู่ว่ามันจะขาดอยู่ประมาณช่วงไหนความเร็วของเรือนี่มันเร็วมาก อยู่ที่ประมาณ100กว่า มันเลยทำให้การสโครพื้นที่นี่คิดว่าน่าจะยากแล้วก็อาจจะใช้เวลานานพอสมควรเดี๋ยวต้องรอไปดูกันครับว่าภารกิจครั้งนี้จะเป็นยังไงความยากความง่ายแค่ก็รอดูก่อนเข้าไปดูคลิปฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับไปดูครับว่าพื้นที่จะเป็นยังไงครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่แล้วเดี๋ยวรอ เสี่ยยูมารับนะครับไม่รู้ว่าเขาไปทำ ขาดอยู่ช่วงไหนนะ มาแล้วครับผม สวัสดีครับ เสี่ยยูมาแล้วเดี๋ยว น้ำแค่ไหนอ่ะน้ำแค่ไหน
น้ำแค่อกเอง
น้ำแค่หน้าอกโอเคจะได้ไม่ต้องเตรียมถัง
เอาไม่ต้องเรื่องถังแต่สแกนได้เดี๋ยวสแกนได้เลย
โอเค อ่ะงั้นน้ำแค่หน้าอกนะทุกคนไม่ต้องเตรียมถังเจอเสี่ยยูแล้ว
ตอนแรกไม่ตกเลยเพิ่งมาตกเนี่ยมาถึงเนี่ย
ใช่ผมมันตกสงสัยมันตามมาจากระยอง ระยองฝนก็ตกไอ
อย่าลืมสร้อยพี่อ่ะ
เราวิ่งแนวไหน
ตรงนี้เลยตรงนี้เราเนี่ย แต่ใบอ่ะฉันจับใบมันจะพลิก น่ะตรงนั้นตรงที่เครื่องระเบิดเห็นไหมก้อนดำๆนวลทางเท้าเล็กๆตุ่มๆตุ่มๆเล็กๆกันน่ะคืออะไหล่เครื่องผมวางไว้ mark ไว้ตรงที่เจออะไหล่เครื่องแต่เครื่องมันระเบิดก่อนแล้วใบมันค่อยหลุดทีหลัง
อ๋อเครื่องระเบิดก่อนแล้วใบถึงทีหลัง
แล้วใบมันล็อกแล้วมันก็ขาด
รอบที่สองวันที่สอง
ทางอยู่หัวทาง
เจอแล้วทุกคนแต่ยังไม่ใช่ใบที่เราตามหานะ นี่ ใบอะไรก็ไม่รู้นานมากแล้ว อีกใบหนึ่งครับ นี่เจอ3ใบแล้วนะ ใบที่เราตามหายังไม่สำเร็จนะ ใช่หรอน่าจะยังไม่ใช่นะ เนอะตรงเสาไฟนะ ของเราของบอยปีที่แล้ว
ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ใบที่ตามหา
นะครับ คุณบอย วันนี้ภารกิจเราเป็นไงครับ อ้าวลองดูดิ ใช่ไหม
ใช่อันที่ตามหาไหม
ผิดอันไหม ผิดใบไหม เจอแล้วทุกคน นี่นะ ขอบคุณบอยมาตามหาใบพัดเรือ ของเสียอยู่ สำเร็จแล้ว
ภารกิจสำเร็จครับ
ใบเท่า อะไรวะ
พัดลม
ใบเท่าไอ้ข้าวหมา ถ้วยข้าวหมาใหญ่ชิบหายเจอแล้วเว้ยเจอสักทีสัตว์เอ้ยเหนื่อยสี่วันนี้ของผมวันที่สี่ วันที่สี่วันที่สี่วันที่สี่หรือวันที่ห้าเนี่ยวันที่สี่เจอแล้ว เจอแล้วเดี๋ยวโทร บอกเขาสวัสดีครับ สวัสดีสวีดัต เจอใบเดียว ใบปีที่แล้ว ใบที่แล้วใบเล็กใช่ไหม ใบเล็กอ่ะใบเล็กเอากลับบ้านไปเรือแล้วกลับบ้านไปแล้ว
ใบใหญ่แล้วอ่ะ
ใบใหญ่อ่ะ
อยู่ตรงไหน
อยู่เนี่ย
ปากคลอง
เออใช่ใช่แถวเนี้ย
แถวเลยต้นตาลมานิดเดียว
มันขาดก่อนที่เครื่องจะแตก
ขาดก่อน
โอ้ยอยู่ตรงนี้ฉันบอกเลยสัตว์ตรงปากคลองตรงถอยหลังไปอ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
อ่ะโอเค
ขอบใจนะ
แล้วใบเล็กเจอใบใครอ่ะนะหนุ่ม
ใครไม่รู้อ่ะใครไม่รู้
ไม่ใช่
แถมได้แถมมาด้วย
ไม่ใช่ใบเราเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอากลับทั้งนั้นอ่ะ
ไหนอยู่ไหนไหนอยากดูใบเล็กกว่านั้นป่ะ
ใบเล็ก
ไม่ได้ต้องมีเรียกกระต่ายต้องมีเรียกกระต่าย
คิดว่าเจอไหม
หมดหวังแล้ว
หมดหวังแล้ว
คือแบบว่า ช่างแม่งไอ้เหี้ยเหนื่อยวันละ3 วันแล้วไอ้เหี้ย คือว่าเหนื่อยแล้วอ่ะแบบว่าโอ้โหเราก็สู้เต็มที่เราก็เต็มที่สุดๆแล้วอ่ะ3 วันแล้วอ่ะแบบว่า ละเอียดมันละเอียดมากเราก็ถือว่าเรา นักประดาน้ำก็ละเอียดมากแต่เขาไม่ได้ลึกลงไปขนาดนี้ไง
ใช่ใช่
มันไม่ได้ตรวจแบบว่าตรวจสัญญาณเจอแบบเราของเขาต้องเจอของถึงเจอของเราเจอสัญญาณถึงจะก็ยังมันง่าย
ค่อยไปล้วงก่อน
ค่อยไปล้วงอันนั้นคือว่าต้องหาทั้งหมด
ใช่แต่มันยากจริงแต่คราวนี้มันไม่ได้ขาดหลังเบื่อไอ้เครื่องคราวนี้มันขาดก่อน
ขาดก่อน
การวิเคราะห์ของเราผิดพลาดมันก็เลยทำให้เราเหนื่อยเยอะขึ้น แต่ก็เจอแล้ว
แล้วก็เครื่องไฟพังทีหลัง
ใช่เครื่องไฟพังทีหลังอันนี้ก็เจอแล้วนี่เซียยู confirm แล้วว่า
ดีใจจัด
เจอแล้วโอเค
ดีใจมาก ตอนแรกจะกลับบ้านจะให้กลับบ้านแล้วแต่เมื่อวานบอกว่ากลับเถอะช่างแม่งเถอะเขาบอกข้องใจว่าขออีกวันนึงนะไหนๆก็มาแล้วขออีกวันนึงโอ้โหของแท้เลย
เอาจนเจอ
สุดยอด
กระบวนภารกิจของเราก็สำเร็จแล้ว EP นี้อยู่ที่8 ริ้วมาหาพระ ใบพัดเรือให้เสียอยู่ ก็ใช้เวลาค้นหาอยู่4 วันวันที่5หรือเปล่าวะวันนี้4 วันหรือ5 วันนี่จำไม่ได้แล้วมึนหัวหมดแล้วโอเคครับเจอกัน EP หน้าไปแล้วสวัสดีครับ